ขั้นตอนการสมัครใช้งานระบบนิเทศออนไลน์ บนเว็บไซต์ มูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์ ขั้นตอนแรก ให้ผู้ใช้งานเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นให้พิมพ์ URL คือ www.fal.or.th เมื่อกด Enter จะเข้าสู่เว็บไซต์ของมูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์ ในการทำแบบนิเทศออนไลน์นั้น ผู้ใช้งานต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อน จึงจะสามารถเข้าใช้แบบนิเทศออนไลน์ได้ การสมัครสมาชิกนั้นให้คลิกไปที่เข้าสู่ระบบ เมื่อคลิกแล้วจะเข้าสู่หน้า เข้าสู่ระบบ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถสมัครสมาชิกได้ โดยใช้บัญชี Facebook หรืออีเมลของตนเอง โดยคลิกไปยังปุ่ม เข้าสู่ระบบด้วย Facebook หรือปุ่มเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Google นอกจากนี้แล้ว ผู้ใช้งานยังสามารถสมัครสมาชิกได้ โดยกดไปที่ปุ่ม สมัครสมาชิก และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามที่กำหนดไว้ ในช่องของคำนำหน้า ผู้สมัครเลือกเพศของตน ถัดมาในช่องชื่อ ให้ผู้สมัครกรอกชื่อของตนเอง และในช่องนามสกุล ให้ผู้สมัครกรอกนามสกุลของตนเอง โดยใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ให้ผู้สมัครกรอกอีเมลที่สามารถใช้งานและติดต่อได้จริง เพื่อให้ผู้สมัครยืนยันตัวตน รวมไปถึงในกรณีที่ผู้สมัครลืมรหัสผ่าน ระบบก็จะส่งรหัสผ่านไปยังอีเมลที่สมัครไว้ ในส่วนถัดมาเป็นช่อง password หรือรหัสการเข้าใช้งาน ให้ผู้เรียนกรอกรหัสผ่านให้เหมือนกันทั้งสองช่อง คือ ช่องรหัสผ่าน และช่องยืนยันรหัส จากนั้นพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ของผู้สมัคร ลงในช่องเบอร์โทรศัพท์ ในส่วนของประเภทผู้ใช้นั้น ให้ผู้สมัครเลือกประเภท ตำแหน่ง หรือสถานะของตนเอง ว่าเป็นครู ผู้อำนวยการโรงเรียน ศึกษานิเทศ หรือพี่เลี้ยง หรือบุคคลทั่วไป ซึ่งประเภทของผู้สมัครมีผลต่อประเภทของแบบนิเทศ หรือแบบประเมินออนไลน์ที่กำหนดไว้ด้วยเช่นกัน เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้คลิกเข้าไปที่ ลงทะเบียน เพื่อยืนยันการสมัคร แล้วจะเข้าสู่ตัวระบบสมาชิกอัตโนมัติเลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ก็จะสามารถทำแบบนิเทศออนไลน์ได้เลย โดยคลิกไปที่ปุ่ม นิเทศออนไลน์ แล้วเลือกแบบนิเทศตามประเภทตำแหน่ง หรือสถานะของผู้สมัคร ยกตัวอย่างเช่น แบบนิเทศออนไลน์ของครู คลิกไปที่ปุ่ม ครู ประเมินตนเอง เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว สามารถเริ่มทำแบบประเมินออนไลน์ ตามหัวข้อในส่วนต่างๆที่กำหนดไว้ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วน ในแต่ละส่วนที่กำหนดแล้ว ให้กดปุ่ม ส่งคำตอบ เพื่อส่งคำตอบและข้อมูลเข้าสู่ระบบ เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ถ้าต้องการออกจากระบบ สามารถคลิกที่สัญลักษณ์ข้างแถบเมนูหลัก แล้วเลือกเมนูออกจากระบบ ส่วนการใช้งานในครั้งต่อไป สามารถเข้าใช้งาน โดยใช้อีเมลกับรหัสผ่านที่สมัครไว้ เพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ นอกเหนือจากแบบประเมินออนไลน์แล้ว ในปุ่ม ถามตอบ บนแถบเมนูหลัก ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณครู หรือผู้เข้าใช้งาน สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ ที่สนใจได้ โดยการตั้งกระทู้คำถาม เพื่อสร้างหัวข้อในการพูดคุย หรือเข้ามาตอบคำถาม เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูล ประสบการณ์ ร่วมกับคนอื่นๆได้